ลายไหนดีนะ เอ๊ะนางฟ้ามาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะคุณพี่สนใจไม้พื้นเหรอคะเห็นกำลังมองตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม้พื้นเอนจิเนียร์ค่ะคุณพี่เหมาะมากๆเลยถ้าปูแล้วเนี่ยสวยมากคุณพี่คิดไม่ผิดเลยค่ะที่มาเลือกที่ โกลบอลเฮ้าส์ สาขาพังโคน
แต่ราคามันแพงมากเลยค่ะนางฟ้า
ราคาเหรอคะคุณพี่คะไม่แพงค่ะเพราะว่านางฟ้าทุบราคาให้เหมือนเดิมค่ะ
ทุบราคาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ราคาต้องถูกมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่ต้องใช้เยอะค่ะนางฟ้า
ได้เลยค่ะคุณพี่ถูกต้องแล้วค่ะจากราคาปกติวันนี้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาทต่อตารางเมตรแต่ว่าวันนี้นางฟ้าทุบราคาให้คุณพี่ราคาเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะนางฟ้า งั้นพี่รับเป็นลายนี้แล้วกันค่ะนางฟ้า
ได้ค่ะตัวนี้คุณพี่ใช้ทั้งหมดกี่ตารางเมตร
สี่สิบตารางเมตรค่ะนางฟ้า
สี่สิบ ตารางเมตรได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงนางฟ้าขอไปจัดกระเบื้องให้คุณพี่ท่านนี้ก่อนนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยู่ทางบ้านสนใจสินค้าดีและก็ถูกแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจนางฟ้าทุบราคาไว้นะคะแล้วก็เข้ามาที่โกลบอลเฮ้าส์สาขาพังโคนค่ะนางฟ้าจะทุบราคาให้ทันทีแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้
สุดยอดมากค่ะ
ลาไปก่อนนะคะโกลบอลเฮ้าส์แอร์เย็นชอบเพลินเดินสบายสวัสดีค่ะ
New Normal ช็อปวิถีใหม่กับ Global House อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ จะช็อปผ่านเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน Click and Collect หรือว่าทักแชทกับสาขาใกล้บ้านคุณก็ได้ ชำระเงินสะดวกง่ายๆ ห้า ช่องทาง โอนเข้าบัญชี สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet ชำระผ่านบัตรเครดิต Internet Banking เลือกรับสินค้าได้ที่บ้านผ่านบริการ Same Day Delivery หรือจะรับผ่านสาขาใกล้บ้านคุณ ไม่ต้องลงจากรถก็รับสินค้าได้ผ่านบริการ Drive Up Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ